ครับทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมา เพาะเมล็ดต้นกระบองเพชรเป็นอินโนนะครับ ก็จะมาเพาะอินโน ด้วยนะครับ มาแล้ว เริ่มคือผมจะมาเพาะเมล็ดอินโน นะครับ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อน ตัดครับ อันนี้ก็ต่อนะครับจาก อี พี ก่อน อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดที่เพาะไปเมื่อวานนะครับ อันนี้ก็แห้งแล้วแต่ อันนี้ก็เพิ่งจะมาใหม่แล้วผมก็มีตะแกรงอันเดียว แม่ผมบอกว่า เอาไปลงกันเลย จบๆนะครับ นะ เดี๋ยวเราแหวกมาด้านในออกออกอีกครับ อืม นี่น่าเตรียมพูดอีกแล้ว อืม อืม เออกด ไปครับ อะไรเนี่ยพระเจ้ากล้วยเทศทอด อันนี้มัน ตัวนี้มันเล็กหรือเปล่าวะ โห เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะไปล้างเมล็ดก่อนนะครับ ก็ กลับมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ มันต้องเอาไปล้างน้ำด้วยนะครับ แล้วก็อย่าให้แล้วก็ ให้มันสะอาดแบบนี้นะครับ นี่ ให้มันสะอาดแบบนี้เลยนะครับ แล้วต่อไปก็จะไปโรย ดินที่เอาไว้ปลูกต้นกระบองเพชรนะครับ ก็จบแค่นี้